ครับสวัสดีครับนักเรียนนะครับวันนี้ก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับวิชาสังคมนะครับก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหน้าที่พลเมืองนะครับก็จะเป็นบทสุดท้ายนะครับในวิชานี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะในเรื่องของการเมืองการปกครองในยุคปัจจุบันนะครับ ซึ่งรูปแบบการปกครองในประเทศเราหรือในทั้งโลกเราเนี่ยนะครับก็จะมีการแบ่งออกเป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะครับการปกครองระบอบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภาก็จะมี ประมุขของรัฐนะครับเป็นแบบพระมหากษัตริย์ภายใต้รัฐธรรมนูญ พระมหากษัตริย์จะทรงมีฐานะเป็นประมุขของรัฐนะครับแบบประธานาธิบดีก็จะเป็นแบบการปกครองในลักษณะสาธารณรัฐเป็นระบบรัฐสภาที่มีประธานาธิบดีนะครับเป็นประมุขของรัฐซึ่งมี ทั้งที่มาจากการเลือกตั้งโดยตรงจากประชาชนและการเลือกทางอ้อมจากรัฐสภานะครับประเทศไทยเรานั้นก็จะมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งก็คือการปกครองในระบอบประชาธิปไตยในระบอบประธานาธิบดีนะครับก็จะมีประมุขของรัฐก็คือผู้ที่ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเป็นทั้งประมุขของรัฐและประมุขฝ่ายบริหารอยู่ในบุคคลคนเดียวและมาจากการเลือกตั้งของประชาชนมีอำนาจในการปกครองประเทศอย่างแท้จริงส่วนรัฐสภานั้นก็คือเป็นสภานิติบัญญัติอาจจะมีสภาเดียวหรือสองสภาก็ได้ขึ้นอยู่กับวิธีการของแต่ละประเทศสมาชิกสภามาจากการเลือกตั้งของประชาชน การปกครองในระบอบประชาธิปไตยในระบบกึ่งประธานาธิบดีกึ่งรัฐสภานั้นนะครับก็จะมีประมุขของรัฐเป็นประธานาธิบดีอยู่ในฐานะประมุขของรัฐร่วมบริหารประเทศกับคณะรัฐมนตรีในฐานะประธานที่ประชุมคณะรัฐมนตรีซึ่งเท่ากับว่าประธานาธิบดีเนี่ยเป็นทั้งประมุขฝ่ายบริหารอีกตำแหน่งหนึ่งด้วยนะฮะส่วนคณะรัฐมนตรีนั้นก็จะประกอบไปด้วยนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากประธานาธิบดีและประธานาธิบดีก็จะมีอำนาจถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งดังกล่าวออกจากตำแหน่งได้ส่วนรัฐสภาก็คือเป็นสภานิติบัญญัติที่มาจากการเลือกตั้งโดยประชาชนซึ่งโดยทั่วไปจะเป็นระบบ สองสภาทำหน้าที่ควบคุมฝ่ายบริหารหรือรัฐมนตรีนะครับหลักการใช้อำนาจนั้นก็คือหลักการแยกอำนาจและหลักการเชื่อมโยงอำนาจ การปกครองระบบเผด็จการนะครับระบบเผด็จการแบบอำนาจนิยมนะครับมุ่งควบคุมกิจกรรมทางการเมืองเป็นหลักไม่มีนโยบายควบคุมสถาบันทางสังคมมีการใช้อำนาจทางรัฐสภาเข้ามาแทรกแซงกำหนดนโยบายและควบคุมพฤติกรรมของพลเมืองอย่างชัดเจนครอบงำกระบวนการยุติธรรม ส่วนระบบเผด็จการแบบเบ็ดเสร็จนั้นก็คือยึดมั่นอยู่ในอุดมการณ์ของผู้นำให้การยกย่องผู้นำ มีพรรคการเมืองเพียงพรรคเดียวมีการผูกขาดและแทรกแซงสื่อมวลชนทุกประเภทมุ่งเน้นหลักกำลังอำนาจนะครับประชาชนเป็นเพียงกลไกของรัฐเท่านั้นนะครับนี่เรามาดูครับการปกครองระบอบประชาธิปไตยในประเทศไทยเรานะครับก็มีการใช้อำนาจนิติบัญญัติทางรัฐสภา อำนาจหน้าที่ในการเสนอชื่อบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีโดยบุคคลที่ได้รับการเสนอชื่อจะต้องเป็นผู้ที่ได้รับเสียงข้างมากจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเห็นสมควรให้เป็นนายกรัฐมนตรี อำนาจหน้าที่ในการตรากฎหมายโดยการทำงานร่วมกันระหว่าง สภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกสภา วุฒิสภานะฮะ หากตรากฎหมายเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรแล้วก็ส่งต่อไปยังสมาชิกวุฒิสภาว่ามีมติให้ผ่านหรือไม่โดยวุฒิสภามีอำนาจในการยับยั้งหรือยับยั้งร่างกฎหมายอำนาจหน้าที่ในการควบคุมรัฐบาลก็จะมีสิทธิอภิปรายลงมติไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีสำหรับการใช้อำนาจบริหารทางคณะรัฐมนตรีนั้นนะครับมีการกำหนดนโยบายก็คือในการบริหารราชการแผ่นดินและการบริหารราชการแผ่นดินให้เป็นไปตามนโยบายที่แถลงไว้ต่อรัฐสภารักษากฎหมายและความสงบเรียบร้อยเพื่อให้ประชาชนได้รับความปลอดภัยและสามารถดำเนินชีวิตได้อย่างสงบสุขควบคุมข้าราชการก็คือเพื่อให้ข้าราชการเนี่ย ประจำเนี่ยนำนโยบายไปปฏิบัติให้เกิดผลดีประสานงานกับกระทรวงต่างๆเพื่อให้ดำเนินงานไปได้อย่างสอดคล้องและมีประสิทธิภาพออกมติต่างๆก็คือเพื่อให้กระทรวงกรมถือปฏิบัตินั่นเองนะฮะ ทีนี้การใช้อำนาจตุลาการทางการศาลนั้นนะครับก็จะมีเรื่องของศาลรัฐธรรมนูญ มีการพิจารณาวินิจฉัยคดีที่เกี่ยวกับความชอบธรรมด้วยรัฐธรรมนูญนะครับศาลยุติธรรมนั้นก็จะมีศาลชั้นต้นนะครับเป็นศาลแรกในการดำเนินคดีนะศาลอุทธรณ์ก็คือพิจารณาคดีแพ่งและคดีอาญาส่วนคดีศาลฎีกาก็คือพิจารณาคดีขั้นสุดท้าย และก็อีกอันหนึ่งก็คือศาลปกครองนะครับพิจารณาคดีเกี่ยวกับการใช้อำนาจปกครองตามกฎหมายส่วนศาลทหารก็คือพิจารณาพิพากษาคดีที่ผู้กระทำผิดอยู่ในอำนาจ ศาลทหาร ฐานะและพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์นะครับในประเทศไทยเรานั้นก็คือท่านทรงอยู่ในฐานะประมุขของประเทศทรงใช้อำนาจตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ทรงเป็นกลางและทรงอยู่เหนือการเมืองทรงไม่สนับสนุนพรรคการเมืองในการเมืองหนึ่งทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดกล่าวหาหรือฟ้องร้องในทางใดๆไม่ได้นะครับทรงเป็นตัวแทนของปวงชนชาวไทยในการติดต่อกับประมุขในแต่ละประเทศทรงเป็นเอกลักษณ์และศูนย์รวมแห่งความสามัคคีทรงใช้บารมี ของพระองค์ระงับความขัดแย้งนะฮะ ทีนี้เรามาดูครับเปรียบเทียบเรื่องการปกครองของไทยเรากับประเทศที่ปกครองประชาธิปไตยนะครับรูปแบบของรัฐนะครับประเทศฟิลิปปินส์และประเทศไทยนั้นเป็นรัฐเดี่ยวหรือเอกรัฐเช่นเดียวกันแต่ฟิลิปปินส์เป็นสาธารณรัฐส่วนประเทศไทยเป็นราชอาณาจักรนะครับประเทศมาเลเซียและสาธารณรัฐอินเดียก็เป็นรัฐรวมแบบสหพันธรัฐกล่าวคือประเทศมาเลเซียประกอบด้วย13รัฐในขณะที่ประเทศไทยนั้นประกอบด้วย 13 31 รัฐนะครับ รูปแบบการปกครองประเทศมาเลเซียอินเดียและไทยมีการปกครองในระบบประชาธิปไตยในระบบรัฐสภา ประเทศฟิลิปปินส์มีการปกครองระบบประชาธิปไตยในระบบประธานาธิบดี ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขความเป็นมาและประวัติศาสตร์ของชาตินั้นๆด้วยนะฮะส่วนประมุขของรัฐนั้นนะครับ ประเทศมาเลเซียและประเทศไทย มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขของรัฐภายใต้รัฐธรรมนูญ พระมหากษัตริย์หรือพระราชาธิบดีของมาเลเซียได้รับเลือกจากที่ประชุมสุลต่านส่วนประเทศไทยพระมหากษัตริย์ทรงครอง ราชโดยในแห่งกฎมนเทียนบานว่าด้วยการสืบ ราชสันตติวงศ์นะฮะส่วนประเทศฟิลิปปินส์นั้นก็ประเทศอินเดีย ประมุขของรัฐก็คือประธานาธิบดีซึ่งมาจากการเลือกตั้งนะฮะ ทีนี้เรามาดูครับประมุขฝ่ายบริหารนะครับก็จะมีประเทศมาเลเซียประเทศไทยมีประมุขฝ่ายบริหารคือนายกรัฐมนตรีประเทศฟิลิปปินส์และประเทศอินเดียมีประมุขฝ่ายบริหารก็คือประธานาธิบดีนะครับส่วนรัฐสภานั้นระบบรัฐสภาของทั้ง4ประเทศเป็นระบบ2สภาหรือสภาคู่ประกอบด้วยสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาส่วนพรรคการเมืองนั้นนะครับพรรคการเมืองทั้ง4ประเทศจัดเป็นระบบหลายพรรคคณะผู้บริหารโดยทั่วไปจึงมี ลักษณะเป็นรัฐบาลผสมซึ่งเป็นลักษณะการเมืองการปกครองประเทศที่อยู่ในช่วงการพัฒนาประชาธิปไตยนั่นเองนะครับทีนี้การดูนะครับการมีส่วนร่วมในการ ของประชาชนของไทยนะครับมีการตรวจสอบอำนาจรัฐมีการเลือกตั้งนะครับเป็นการเลือกตั้งที่ให้สิทธิเสรีภาพแก่ประชาชนอย่างเต็มที่และเป็นไปตามกำหนดเวลาที่บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญนะครับเป็นการเลือกตั้งที่ให้ใช้ชีวิธีการออกเสียงคะแนนโดยการตั้ง ทำการลงคะแนนด้วยเสียงตนเองและไม่เปิดเผยให้ผู้อื่นทราบเป็นการเลือกตั้งที่มีการโฆษณาประชาสัมพันธ์เพื่อชักชวนให้ ประชาชนออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับเป็นการเลือกตั้งที่มีความยุติธรรมต่อบุคคลทุกฐานะทุกคน ต่างมีสิทธิ์เท่าเทียมกันในการออกเสียง ในการออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งทุกครั้งนะครับทีนี้เรามาดูครับการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนเรานะครับประชาชนมีส่วนร่วมในการกำหนดนโยบายและวางแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมประชาชนมีส่วนร่วมในการส่งเสริมและสนับสนุนการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐทุกระดับในรูปแบบขององค์กรวิชาชีพ หรือตามสาขาอาชีพหรือรูปแบบอื่นๆประชาชนมีส่วนร่วมในการส่งเสริมและสนับสนุนการวางแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมรวมทั้งการจัดทำบริเวณสาธารณะประชาชนมีส่วนร่วมในการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งโดยสุจริตและเที่ยงธรรมการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐนั้นนะครับก็มีการตรวจสอบทรัพย์สินนะครับดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือผู้บริหารท้องถิ่นต้องยื่นบัญชีแสดงรายการทรัพย์สินต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามนะฮะการตรวจสอบการกระทำที่เป็นการขัดต่อผลประโยชน์ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือผู้บริหารท้องถิ่นต้องไม่ก้าวก่ายหรือแทรกแซงเพื่อผลประโยชน์ของตนเองของผู้อื่นหรือของพรรคการเมืองนะฮะการถอดถอนจากตำแหน่งนั้นก็ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยมีพฤติกรรมร่ำรวยผิดปกติส่อไปในทางที่ ทุจริตต่อหน้าที่ต่อตำแหน่งราชการหรือส่อว่า จงใจใช้อำนาจที่ขัดต่อกฎหมายนะครับมีการดำเนินคดีผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือผู้บริหารท้องถิ่นกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่หรือทุจริตต่อหน้าที่ตามกฎหมายอื่น ศาลฎีกาก็มีอำนาจพิพากษานะครับ ทีนี้เรามาดูรับปัญหาที่เป็นอุปสรรคในการพัฒนาประชาธิปไตยของไทยเรานั้นนะครับก็จะมีเรื่องของการซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะการทุจริตการทำรัฐประหารและความตระหนักในหน้าที่ของผู้มีบทบาทในการบริหารประเทศชาตินะครับสุดท้ายนะครับความตระหนักในหน้าที่ของผู้มีบทบาทในการบริหารประเทศก็ควรที่จะปลูกฝังค่านิยมเกี่ยวกับประชาธิปไตยให้กับเยาวชนนะครับก็คือสถาบันครอบครัวจะต้องปลูกฝังแนวคิดประชาธิปไตยให้ลูกตั้งแต่ยังเป็นเด็กเช่นการรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะครับให้โอกาสแสดงความคิดเห็นได้อย่างเสรีรู้จักใช้สิทธิและมีความ รับผิดชอบนะครับสถาบันการศึกษาก็ควรที่จะถ่ายทอดความรู้ที่เกี่ยวกับประชาธิปไตยให้แก่เด็กและเยาวชนเช่นการจัดกิจกรรมการเลือกตั้งประธานนักเรียนการให้เข้าร่วมชมรมต่างๆได้อย่างเสรีนะครับทั้งหมดนี้คือเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ รูปแบบการปกครองนะครับทั้งในประเทศไทยและทั้งโลกที่สรุปมาให้นักเรียนได้ฟังกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ก็ครูให้นักเรียนได้มาฟังทบทวนนะครับซึ่งเราก็ได้เรียนไปแล้วบทเหล่านี้นะครับ เดี๋ยวเราเจอกันในสัปดาห์หน้านะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ